พระเอกเขาจะเป็นอ่าชื่อพี่วายุอ่าพี่วายุก็น้อง น้องเวลาเราไลฟ์อยู่เงี้ยคนก็จะถามว่าเอ่อกกนขายไหมอารมณ์ประมาณ
อ่า
โอ้ยแรงมาก
นั้นนะ ใช่
สวัสดีครับพบกับจอมทัพอีกแล้วนะครับกับรายการกับข้าวกับเธอ อ่ะวันนี้แขกรับเชิญพิเศษเรามาจากรังสิตครับผมขอเชิญคุณนัทครั
อ่า
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมก็ อ่าผมก็นัทนะครับนัทภัทรภรนะครับวันนี้ก็มาร่วมรายการกับน้องจอมทัพนะ
อื ม อ่า
อันนี้รายการอะไรนะ
กับข้าวกับเธอครับผมตอนนี้
อ๋อวันนี้
อีพี สามแล้ว อี พี ที่แล้วคน request มาเยอะมากว่าอยากให้เป็นพี่นัทมาอืมใช่
ใช่เหรอจริงเนี่ยเรื่องจริง
จริง
อ๋อโอเค
เอาวันนี้พี่นัทเอาอะไรมาทำให้เราทาน
พี่นำเสนอเป็นกุ้งอบวุ้นเส้น
อืม
อ่าเคยกินไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอ
ยังไม่เคยกินฝีมือพี่นัทปกติกินฝีมือคนอื่น
อ๋อได้ได้เดี๋ยววันนี้พี่มาทำกุ้งอบวุ้นเส้นให้เรากินแล้วกัน
อืม
มีอะไรบ้างแนะนำหน่อย
อ่ามีอะไรบ้างเอามีอะไรบ้างอ่ะอันนี้นี่นี่ก่อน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 อันนี้อะไร
อ๋อมีอะไรบ้างแนะนำหน่อยนะ อันนี้เป็นกุ้งนะเป็นกุ้งอันนี้เป็นกุ้งสดตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากอันนี้แบบว่าจัดสรรหามาเพื่อจอมทัพโดยเฉพาะ
กุ้ง อืม แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นเห็ดอันนี้เป็นเห็ดไงน่ารักไหม
อันนี้เป็นเห็ดอะไร
เป็นเห็ด <laughs> เห็ดอะไร
เห็ดหอมเห็ดหอมเห็ดหอม
อ่าเห็ดหอมอันนี้เป็นเห็ดหอมนะ
อ่า
แล้วก็จะมีวุ้นเส้นนะแล้วก็มีซอสหอยซีอิ๊วขาวแล้วก็รสดีแล้วก็มีน้ำเปล่านะแล้วก็อุปกรณ์เป็นพวกหม้อกระทะ
ซีอิ๊วขาว อ่าที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือวุ้นเส้นวุ้นเส้นก็คือแบบวัตถุดิบหลักของเราวันนี้
วุ้นเส้นนะวุ้นเส้นเลยเป็นแบบว่าวัตถุดิบอ่าวัตถุดิบหลักเลย
ใช่ อ่ะยังไงต้องเริ่มยังไงก่อนพี่นัท
อย่างแรกก็เอาวุ้นเส้นก่อนนะเริ่มจากวุ้นเส้นก่อน
เอาเส้นใส่
อ่าวุ้นเส้นใส่ใช้ใช้มือได้ใช่ไหม
ได้ใช้ได้เราล้างมาแล้วเราล้างมาแล้วเราล้างมาแล้ว
เอามือเลยนะ อ๋อ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค
เอออ่ายังไงต่อยังไงต่อต่อ
อ่ะใส่ไปเลยแล้วก็ตามด้วยซอสหอยนะจอมทัพอันนี้เราตวงมาให้เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ไปหมดเลยหมดเลย
โหแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่แขกรับเชิญเตรียมวัตถุดิบแบบตวงมาให้แล้ว
อ่าใช่
ใช่เพราะ
เพราะว่า
ก็
อี พี แรกทำให้เห็นแล้วว่าจอมทัพเตรียมเองไม่รอด
อืม ใช่
<laughs>
แต่ อี พี สองเราเริ่มแบบเริ่มได้ละแต่
อ่าเริ่มได้แล้ว
อีพีสามเราก็แบบเตรียมมาเลยทีนี้อ่ะยังไงต่อ
อ่า อ่าน้ำตาล
น้ำตาอยู่
อ่ะน้ำตาลอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ๋อน้ำตาลโอเค
ทำไมคุณไม่ถามผมเพราะว่าผมเป็นเจ้าของรายการไง
อ๋อขอโทษครับผมขอโทษผมขอโทษนะจอมทัพผมขอโทษทีน้ำตาลก็อันนี้ได้เลยอันนี้น่าจะพอ
เอออ่ะ
ชอบกินหวานปะ
อ่ะอีกสักนิดอีกสักนิดอีกสักนิด
อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ชอบชอบ ชอบ
อ่าเขาไม่ต้องใส่แล้ว
ประมาณนี้ปะ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันเบาหวานเกิน
พอแล้วโอเคนะ เดี๋ยวเบาหวาน
สองคนนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันเนาะ
คุณนะคุณตาเพราะว่าเรามาจากรายการอะไรนะ
ทำไมต้องควงแขนอ่ะ
รายการ
อ่ะเอางี้เรามาจากรายการอะไรมาก่อนก่อนหน้านี้
New Friend อ่าเรารู้จักกันใน
อ่า เราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันจาก New Friend ใช
New Friend นะใครที่อยากดูย้อนหลังก็ไปดูได้นะที่
่
New Friend ก็ช่องของ
ใช่
วาย เอ็น เลย
ใช่ช่องของ Y Entertainment เลยนะ
ช่องนี้เลย
อ่าหรือว่าใครอยากให้ทำอีกก็พิมพ์มาบอกกันได้
อ่า
อืม
เนาะ
ใช่ครับใครอยากจะดูพวกเราอีกก็บอกได้
ก็ rerun ใช่
อ่าบอกได้ว่าอยากให้เราไปเที่ยวไหนกันนะ
ก็ rerun ได้
ใช่
อ่ะคุณนัทยังไงต่อ
ต่อต่อไปนะก็จะเป็นใส่ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับก็ใส่ไปเลยหมดนี่เลยเราตวงมาเรียบร้อยแล้วอ่าต่อไปก็เป็นน้ำมันนะน้ำมันก็ใส่นิดหน่อย
อ่า
อ่ะตวงก่อน
ใส่นิดหน่อย อันนี้เป็นสูตรที่ผมคิดค้นมาเองนะกินไม่ได้กินได้ก็ว่ากันอีกเรื่องนึง
อ่า
อุ้ยแต่น่ากินเลยเนี่ยเห็นแค่นี้น่ากินเลยนะใช่
เรื่องจริงเหรอจอมทัพลองชิมเลยไหม
ไอ้กินที่ยังกินไม่ได้
กินกินเลยไหม
คือน้ำมันหอยมันดิบครับคุณนัท
อ๋อใช่เหรอ
ใช่น้ำมันหอยมันดิบ
น้ำมันหอยมันดิบโอเค
มันยังไปกินไม่
จอมทัพต่อไปเราก็ตามด้วยพริกไทยนะ
อ๋อพริกไทย
อันนี้เพื่อเพิ่มความเข้มข้นนิดนึงนะ ประมาณนี้
ใส่น้อยมาก
อ่ะจอมทัพอยากได้อีกใช่ไหม
ไอ้ขออีกนิดนึงได้ไหม
ทำไมจอมทัพเป็นคนแบบว่า
พริกไทยมันหอมนะพี่นัท
เป็นคนแบบซาบซ่านเหรอ
ใช่แล้วยังไงต่อคุณนัท
ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคลุกเคล้าให้เข้ากัน
อ่าคลุกไปก่อนเนาะ
ใช
แล้วมาไม่ผสมน้ำใช่ไหมยังเนาะ
่ ยังยัง
อ่าโอเค
ใช่ใช่
แล้วยังไงบ้างช่วงนี้คุณนัททำอะไรอยู่
ก็ช่วงนี้ก็เราก็ไลฟ์ไลฟ์ใน TikTok นะใช่กับพี่ย่าพี่บิ๊ก
แบบทำเราทำงานที่ อ๋อโอเคเราอะไรเราอะไรที่ไหนนะที่บ้านเนาะ
ใช่ เราไลฟ์ไลฟ์ที่เออเป็นสตูของพี่ย่าไงที่ฟิตเนส
อืม
ที่ฟิตเนสเราก็ขายเสื้อผ้าแบบว่าเสื้อผ้า แนวสปอร์ตแนวกีฬาใครอยากดูก็ไปติดตามได้ที่ช่องพี่บิ๊กณัฐชัยนะ
อื ม อ่า
อ่าต่อมาก็เดี๋ยวเราใส่น้ำต่อ
อ่าตอนนี้ยังไงคุณนัท
ก็ตอนนี้เราก็คลุก เส้นให้เข้ากับส่วนผสมที่เราใส่เข้าไปเดี๋ยวพี่ขอเติมน้ำอีกสักนิดนึงนะ
อืม
อีกสักนิดนึงมัน
ได้ได้ได้
มันน้อยไปนิดนึงเดี๋ยวพอเรา ต้มเข้าไปน้ำมันจะ หายหาย
อ๋อเส้นมันจะอืดใช่ไหม
ใช่น้ำน้ำมันจะหายเส้นมันจะดูดน้ำเข้าไป
อ่า
อืมก็ประมาณนี้ประมาณนี้
เอาป้อนหน่อยป้อนหน่อย
อ่ะจอมทัพลองชิมดูก่อน เป็นไง รสชาติเป็นไงจอมทัพ โอเคปะ
อร่อย อร่อยไม่ไม่เค็มเลยนะคิดว่าจะเค็ม
อ๋ออร่อย อ๋อเป็นไงเป็นไงสูตรพี่คิดค้นเองอ่ะใช่พี่ไม่ค่อยทำกับข้าวให้ใครกินนะเพราะพี่ไม่ค่อยทำกับข้าวเท่าไหร่
จริงเหรอ อ่ะตอนนี้ให้แบบจอครับช่วยทำอะไรต่อพี่นัท
ก็เดี๋ยวเราล้างกุ้งล้างกุ้งให้พี่หน่อยได้ไหม ล้างกุ้งให้หน่อย
ได้ได้อันนี้เป็นน้ำเปล่าวะ
อันนี้เป็นน้ำเปล่าผสมเกลือนะจอมทัพเดี๋ยวระหว่างจอมทัพล้างกุ้งเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่รอเปิดไฟหม้อรอแล้วกัน
นี่อะไรตัวหนึ่งละ
อ่า แอป นี่กระทะที่นี่ดีมากเนี่ยไฟแรงมาก
ใช่เป็นกระทะโอ้โห ทำไมกลิ่นไม่ไหม้
ไม่มัน
อ่ะพูดถึงเมื่อกี้เล่าถึงเรื่องอะไรนะเราทำงานทำงานกับพี่ย่าพี่บิ๊กแล้วยังไงบ้างลูกค้าน่ารัก
ฮะ ลูกค้าก็น่ารักก็แบบว่าน่ารักดี
เขาช่วยเขาช่วยอุดหนุนเยอะไหม
ใช่ก็ มีซื้อทุกวันนะก็แล้วแต่วันแต่ก็มีแบบว่าลูกค้าประจำน่ารักเข้ามาดูเราทุกวันมาช่วยแบบมา
อ๋อเออ เออ
เอฟ ทุกวันก็มาคุยกันทุกวันใช่
เฮ้ยดีนะ แล้วเขาซื้อไปทำอะไรหลายตัวคนเดียว
บางเขาเขาไปใส่เหมือนเราแหละปกติเขาเอาไปใส่เขาเอาไปใส่บางทีบางคนนะ
อ๋อ
เอฟ ไปเยอะๆบางทีก็เอาไปบริจาคอย่างมีอยู่คนหนึ่งเขามา
เออ
มา เอฟ เอ่อ hood hood แล้วเขาก็เอาไปบริจาคกับเด็กที่เชียงใหม่ตอนช่วงหน้าหนาวนะ
อ๋อดีเลยช่วงนี้แบบช่วงนี้แบบเชียงใหม่หน้าหนาวอยู่เลยเนาะเขาแบบลูกค้าน่าร่ัก
ใช
เราแบบเห็นอะไรนะ เคยเข้าไปดูอยู่เหมือนกันเขาจะมีแบบว่าอะไรนะ
จอมทัพเข้าไปดูด้วยเหรอโอ
เข้าดูเพราะว่าแบบเจ้าภาพติดตามพี่บิ๊กอยู่
้ดีใจจัง อ๋อ
ใช่แบบแวบๆไปดูเหมือนกันแต่แบบเห็นลูกค้าเยอะเราแบบไม่กล้าเข้าไปคุยไง
ใช่เอ้ยเข้าไปคุยได้ไลฟ์ของ พี่บิ๊กนี่เป็นไลฟ์ที่แบบ entertain
อ่า
เข้าไปคุยเล่นกันได้คุยร่วมสนุกกันได้ไม่เป็นไรจะเป็นยังไงนะ
อืมแล้วเราแล้วเราก็เปลี่ยนหน้าไลฟ์เลยปะหรือว่ายังไง
ก็ถ้าเป็นเสื้ออะไรก็เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าไลฟ์เลยอ่าใช่บางทีแบบว่าลูกค้ามันเขาถามมาเยอะบางทีก็ลืมตัว
อ๋อ อืม
ลืมตัวบางทีก็เออถอดเปลี่ยนเลย
อื
อ่าใช่ต่อมาเรามาลงกุ้งกันต่อดีกว่าลงกุ้งนะเอากุ้งไปผัด
ม
อันนี้ เปิดเปิดยังไม่เปิดไฟเนาะจอมทัพเปิดเปิดไฟให้พี่หน่อย
นี่นี่เปิดเปิด เอาเบาๆไหมหรือว่า
เอาเบาๆก่อนไม่เอาไม่เอาร้อนมากจอมทัพ
นี่นี่นี่ เอาเอาน้ำมันอีกไหม
ประมาณนี้ดีกว่า ประมาณนี้ดีกว่าเราก็เอากุ้งอ่ะผัดให้จนกว่ากุ้งมันจะเป็นสีส้มสีส้มนะ
โอเค
โอเคประมาณนี้นี่เดี๋ยวเราก็รอกุ้งก่อนสักพักนึงนะ
อืมยังไงเห็นได้ข่าวว่าพี่นัทแบบเคยแบบมีซีรีส์มาก่อนจริงวะ
ใช่ใช่พี่เคยเล่นซีรีส์มาก่อนนะซีรีส์เรื่องบรรยากาศรักนะบรรยากาศรักพี่ใช่
เฮ้ยจริงเหรอบรรยากาศรักเลยเหรอ
ใช่พี่เล่นเป็นบทเอ่อพี่ส้มเป็นแบบว่ารุ่นพี่
เออ
สายวากนิดนึงที่จะที่แอบชอบพระเอกพระเอกเขาจะเป็นอ่าชื่อพี่วายุอ่าพี่วายุก็น้อง น้องบอสเนี่ยแหละอ่า
อ๋อพี่บอสพี่ดาดี้บ่อสใช่ไหม
ใช ใช่แต่พี่เป็นรุ่นพี่ของแบบว่าอ่าเลนก็คือโนอึนโนอึนในเรื่องนะเป็นรุ่นพี่
อืม อืมอืม แต่ว่าพี่อ่ะออบแอบชอบพี่บอส
ใช่ใช่
ถูกปะ
นี่กุ้งของเราก็สีสวยกำลังดีแล้วต่อต่อไปเราก็เอาเส้นลงไป ซึบเป็นไงเส้นของเราสีสวยไหม
สวยมากคือเห็นแค่นี้ยังน่ากินเลย
โอ้ย ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเรา
แล้วก็เทน้ำลงไปด้วย
เทน้ำลงไปเลยใช่ไหม
เพราะว่ามันเป็นกุ้งอบไงคนนั้น
อ่าอุ้งกุ้งอบกำทับเร่งไฟพี่หน่อย
นี่นี่นี่ใส่นี่เปล่าเห็ดเห็ดมาชิตาเกะ
อ่าได้ได้ได้
อ่าอ่าคุณน่าใส่
ใส่ไปอย่างนี้เลยเหรอ
มันจะได้กลิ่นหอมไงถ้าใส่เห็ด
ใช่ หนูจอมหั่นก่อนไหมลูกหนูเป็นเจ้าบ้านนะคะลูก
อ่าขอขอมีดหน่อยครับ เดี๋ยวจะจะทำหั่นให้นะครับ
อ่ะ ได้ครับปกติจอมทัพทำกับข้าวบ่อยไหมเมนูที่จอมทัพ
เอางี้บ่อยไม่บ่อยอะอยากให้พี่นัทอะย้อนกลับไปดูสองเทปที่ออนไปก่อนหน้านี้ว่าจะทำทำบ่อยไม่บ่อย
<laughs>
อ๋อ
เออ
ก็ ทำบ่อยอะทำไม่ค่อยเก่งไ
เอ
เหรอ
ง
อ
อ๋อเดี๋ยวพี่ต้องกลับไปดูแล้วย้อนดูแล้วเทปเทปที่แล้วนี่เป็นใครนะ
อืม เฮ้ยเราเป็นคุณยาย่ามายุรา
อ๋อเป็นพี่ย่านี่เองเป็นพี่ย่าของเรานี่เองใช่ไหม
ใช
อ่า
่
อ่าเห็ดประมาณนั้นได้แล้วค่ะน้องจอมโรยลงไปแล้วก็
เขาสูตรมาจากบ้านเขาเลยไหม
อ่าเราก็ใส่ไปเลยเพื่อแบบเพิ่มความน่ากินแล้วก็มีประโยชน์ของเห็ดนะ
ปิดฝา
อ่านี่นี่อ่ะอีกนิดนึงให้มันสวยๆ
อ่า
อ่ะแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ระหว่างเราระหว่างนี้เราก็ปิด
คุณนัทแบบ
ปึ๊บปิดหม้อรอ
รอครับผมแบบไม่ต้องแบบว่าอุณหภูมิสูงมากเพราะว่ามันคือการอบ
รอ ใช่ อบใช่มันเป็นการอบ
ใช่ครับแบบว่าเราแบบอุณหภูมิเยอะเกินมันจะแบบว่าเส้นมันจะไม่ค่อยนุ่มนะครับ
ใช่
แล้วยังไงช่วงนี้ได้ไปเที่ยวอะไรไหมไม่ค่อย
ไม่ค่อยช่วงนี้ก็แบบ
ไม่ค่อยเห็นไปเที่ยวเลยเนาะช่วงก่อนเห็นไปเที่ยว
พี่ไม่ค่อยได้ไปไหนเลย
อืม
จะแบบว่าไลฟ์อย่างเดียวเลยไลฟ์อยู่ฟิตเนสก็คืออยู่ฟิตเนสกับพี่บิ๊กพี่ยาตลอดเลย
อืม อืม
ก็คือตื่นมากินข้าวอาบน้ำแล้วก็ไปฟิตเนสอ่ารับน้องไปฟิตเนสอารมณ์ประมาณนั้น
มีคอมเมนต์จากทางบ้านมาอีกแล้วอยากรู้ว่าเมื่อกี้เห็นพี่นัทพูดว่าอะไรนะได้ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าจากพี่บิ๊กพี่ย่า
อ้าย อืม
อ่า
พี่นัทเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆไหมตอนที่แบบกำลังไลฟ์อยู่หรือว่าแบบหลังบ้านอะไรเงี้ยเคยเจอไหม
ก็มีนะก็มีนะที่แบบเหตุการณ์แปลกๆก็อย่างแบบเวลาเราไลฟ์อยู่เงี้ยคนก็จะถามว่าเออกกนขายไหมอารมณ์ประมาณ
อ่า
โอ้ยแรงมาก
นั้นนะ ใช่ตอนนั้นก็แบบว่าเราก็พูดกันเล่นๆน่ะพี่ยาก็บอกว่าเอาจริงเหรอแต่ว่าเท่านี้ถ้าโอนมาก็พร้อมส่งก็คือกะพูดเล่นๆน่ะไม่คิดว่า
เออ
อ่า
เขาจะโอนมาจริงพอโอนมาจริงเราก็โอเคก็ตามนั้นแบบเอาเป็นการ entertain สนุกสนุกไปเป็นการ
ก็ขายเออ
entertain ส่วนใหญ่เป็นการสนุกสนานมากกว่า คือ ไลฟ์ของเรามันเป็นไลฟ์ขายเสื้อผ้าก็จริงแต่เราอยากให้ทุกคนมีความสุขกับแบบเออที่มาดูไลฟ์ของเราไงแบบแบบมาดูพี่บิ๊กพี่ย่ามีดูมาดูผมน่ะก็เลยอยากให้ทุกคนสนุกไงไปเดี๋ยวเรามาดูวันนี้ดีกว่านะอ๋อก็
อืม โอ
อ้าวไงพี่นัทขายได้เลย
โอ้ ก็เริ่มดีแล้วเริ่มดีขึ้นแล้ว
้ อ่า
เออประมาณนั้น
ร้อยเส้นมันงวดนิดนึงนะเป็นไง
จำต้องลงไปเนาะ
ควันเป็นไงหอมไหม
อ่าหอมหอมหอม
หอมไหมอ่าหอมไหมอันนี้เราใช้เป็นวุ้นเส้นสดนะมันก็จะเป็นออกเป็นวุ้นเส้นนิดนึงไม่แห้งมาก
มันก็จะแบบติดน้ำนิดนึงเนาะ
ใช่ หอมอ่ะจอมทัพจอมทัพได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่นครับหอมมากเลยต้นหอมอันนี้ละเอียดปะพี่นัท
ต้นหอมเอาละเอียดก็ได้
โอเค
เดี๋ยวจอมทัพก็โรยโรยพวกอ่าต้นหอมมาให้พี่หน่อย
อ่ะต้นหอมก่อนใช่ไหม
อ่าได้รวม
เยอะไหมพี่นัท
รวมกันมาก็ได้
รวมๆกันเลยเหรอ
ใช่รวมกันมาเลย
อ่ะ
โห สุดยอดมากจอมทัพก็เดี๋ยวทีนี้ก็
อ่ะ
ปิดหม้อนะปิดฝา
อ่ะโอเค
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเราเอาแค่ความหอมของ ต้นหอมเฉยๆเดี๋ยวเราก็มาตักใส่จานกันนะอันนี้วางไว้นี่ได้เนาะ
อืม
อ่า เป็นไงจอมทัพ
น่ากินนะเอาจริงปะ
น่ากินไหม
น่ากินมาก
โหบอกแล้วเนี่ยกลิ่นอ่าไหน
เดี๋ยวเราจัดจานนะครับ
ไหนพี่ขอดูฝีมือจัดจานของจอมทัพหน่อย
ได้เลยครับพี่นัทไม่จัดเหรอ
ฮะอ่าได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ช่วยจอมทัพจัดก็ได้
นี่เห็นไหม
อ่าโอ้โหสวยสวยมากสวยมาก
ยังไงคุณนัท สวยแล้ว
สวยมากอ่ะวันนี้เมนู กุ้งอบวุ้นเส้นของเราก็เสร็จแล้วนะ
กุ้งอบวุ้นเส้น อ่ะคุณนัทถือครับมันร้อน
อ่า อ่าโอเคมาร้อนให้พี่ถือเลย
<laughs> อ่ะโอเคอ่ะ
โอเคเป็นไง
ยังไง น่ากินไหมทุกคน
น่ากินไหมทุกคน
น่ากินไหมครับ
ทุกคนครับน่ากินไหมกุ้งอบวุ้นเส้นสูตรของผมเอง
เอาตัวกันเลยทีเดียว
ลองทำชิมหน่อยชิมหน่อยเร็ว
อ่ายังไงยังไงเฮ้ย
อ่ะจอมทัพ
อุ้ย
อ่ะ
สิ้นมาก
ร้อนมาก
ร้อนเหรอ
อืมโอ้
เป็นไง อร่อยไหม อ่าไหนไหนไหนพี่ขอลองหน่อย
เอ้ยอร่อยอ่ะ ยังไงแต่ต้องกินกับข้าวถึงจะพอดีเนาะ
อืมอันนี้กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วจริงๆอร่อยอร่อย อร่อยนะ
โอเค
อ่า
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ทั้งสองคนนะฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามแล้วกันเนาะว่าใครแบบติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ได้ครับ
อ่ะคุณพีทก่อนเลย
อ่าให้พี่ก่อนนะอ๋อของผมนะครับก็ติดตามได้ใน ไอ จี นะครับก็จะเป็นนัท underscore p h a t t a r a นะครับนัทภัทระหรือก็ใครอยากดูไลฟ์ของผมพี่บิ๊กแล้วก็พี่ยาก็ไปดูได้ที่ช่องบิ๊กนัทชัยนะครับบิ๊ก underscore นัทชัยนะไปตามใน TikTok ได้เลยใช่ก็ไลฟ์ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะสี่ทุ่มเป็นต้นไป
เสาร์อาทิตย์ก็พักใช่ไหม
เสาร์อาทิตย์พักพักไลฟ์มาราธอนพี่ก็
พักผ่อนพักผ่อนบ้างเนาะเออเออ
ใช่ไม่ไหวครับ
อ่าโอเคสำหรับจอมทัพก็เหมือนเดิมครับผมจอมทัพ
แล้วก็
.s ครับ ไอ จี ทั้ง ไอ จี แล้วก็ TikTok ก็จอมทัพเหมือนกัน
อ่ะก็ฝากติดตาม รายการกับข้าวกับเธอด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่มาร่วมสนุกไปกับพวกเรานะครับ
เข้ากับเธอ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา
ครับบ๊ายบาย
ย